หมึกดำคู่5เพชรมงคลกับเพชรอานนท์
รับทราบตามนี้นะคะ
คู่6 คู่7คู่8แจ้งเลยนะครับ
3 ยกก็รู้ผลค่ะยังเป็นหน้าที่ของอาจารย์ทีเด็ดสายธนูบนเวที วันนี้ตุลาการของเรานำทีมโดยท่านดร.นฤทธิ์เชื้ออำแล้วก็ร้อยตำรวจเอกทิติพลกัญญาสายอาจารย์หนามไผ่นะคะอาจารย์เพียรมาลคองอาจารย์สุรศักดิ์ศรีครามและบนเวทีทีเด็ดสายธนูค่ะยกที่1
พอขึ้นมานี่แดงนี่ใส่ไม่ยั้งครับ เพชรเม็ดใหม่
ดูว่าจะเป็นเพชรเม็ดใหม่หรือเปล่านะครับมาดูครับ หรือว่า กำลังรอการเจรไนครับ นี่เพชรเม็ดนี้ จะเป็นเพชรนำโชคนำชัยหรือเปล่าวันนี้
พระคุณเจ้าบอกว่าก่อนที่จะเป็นเม็ดใหญ่เป็นเม็ดใหม่ก่อนท่านบอกว่า เม็ดใหม่เม็ดใหม่
โอ้ต้องบอกว่าดูจริงๆครับนักชกจากสุรินทร์ครับโอ้ถ้าไปชกวันนี่ถูกโฉลกเลยครับแบบนี้ออกอาวุธไม่ยั้งครับ
เอาดูครับ เอาละครับมีหมัดมาเสริมหันหลังให้แล้วนี่
แบบนี้ถ้าคบเป็นเพื่อนนี่คบไม่ได้ครับชอบแทงด้านหลัง
มันเจ็บใจแห้งมาถูกแทงข้างหลังอ้าวดูครับจะเท อ้าวยังอ้าวจานทีเด็ดแยกออกมา
นี่แค่ยกแรกนะครับ3ยกนะครับ ครบไม่ครบต้องลุ้นนะครับคู่ 3นี่มา
โอ้
standby รอเลยครับคู่3
ต้องดูแล้วนี่คาดว่าคู่สามนี่
ส่งสัญญาณแล้วล่ะ
คู่สามนี่ต้องเร็วแล้วนะคะคู่สาม
ส่งสัญญาณว่ารัสเซียจะบุกยูเครนหนักขึ้นกว่าเดิมแล้วตอนนี้
รัสเซียอย่าหมดก่อนก็แล้วกันนะกระสุนนะ <laughs> นี่ครับมีเงิบมีเงิบ
โดนหน้าเนี่ยไม่ค่อยดีครับ มวยหญิงนี่ไม่ค่อยชอบโดนหน้าครับเนื่องจากกลัวไม่สวย
นี่ครับ
หนึ่งยกผ่านไปนะคะ ต้อนรับแฟนมวยเซียนมวยท่านผู้เกียรติทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
ป๋าออสตลาดสี่นี่มากับดีเจจอยไหม
มาขบวนไหนไม่รู้วันนี้ไม่ได้ส่งสัญญาณตั้งแต่แข็งแรงเนี่ยแยกทางนะ
<laughs>
เมื่อเปลี่ยนเฮา เพิ่นบ่อยากให้บอกว่าหาคนกับบ่คือบ่ทอคนหนึ่งว่าซั่น เพิ่นก็เลยแยกทางก่อนช่วงนี้เพิ่นว่า ลูกผู้ทอดนี่ละว่า
โอ้ยมือปืนดีเจจอยว่าจะเอาสาธิตตายต่ำมาปราบอยู่
สู้ไหวอยู่บ่เจ้า จักผลจักป้อมจักมีหกจักฝาออดไปพุ่น อัตราพอดอเดตไฟฟ้าด้วยนะคะนี่การโฆษณา
พอเดชได้เข้าไปเยอะแต่นั่งไม่ติดแล้วตอนนี้พอเดชนะครับต้องมากำชับที่ฝั่งมุมน้ำเงินครับ ฉีดไหมฉีดไหมเสียวินด้วย ฉีดยากี่พันกี่เข็ม
ฉีด
1,000 อ้าว
โปรโมเตอร์วิทยาศรีธัญรัตน์นะครับ
โปรโมเตอร์วิญญาณก็พยายามมาติวเข้ม อยากให้ออกสไตล์หมัด 520,000 ครับ ค่ายไหนอยากต้องการเสริมหมัดนะครับติดต่อเสียวินนะครับหมัด 520,000 รณชัยวินอุบลทำมาแล้วครับยก5 151คู่ต่อไปมานั่งรอเลยครับคู่ต่อไปนะครับวายุน้อยกับสำราญเล็กนะครับ แล้วก็เพชรพยัคฆ์กับหมึกดำแจ้งยอดเลยครับ มงคลเพชรกับเพชรอานนท์
ขอบคุณครับเวทีเทคนิคเครื่องเสียงหมอลำทำมวยไม่ผิดหวังจริงๆสำหรับเทคนิคของเรา ต้อนรับด้วยค่ะ นี่เจ้าของหมัด 520,000 เมื่อระเบิดเสียวินกูเนี่ย <laughs> โปรโมเตอร์ยอดบอยสยาม แล้วอีกไม่นานจะรอรายการมวยใหญ่ๆดีๆโซนอุบลนะเสียวินนะ ยกสองตามต่อเลย เพชรเม็ดใหม่นี่แดงพลอยมรกตน้ำเงินเพชรกับพลอยเจอกันคู่นี้3 ยกก็รู้ผล
เพชรเม็ดใหม่เพชรเม็ดใหม่ ใหม่จะเป็นเพชรเม็ดใหญ่ได้ไหมดูครับ เอาละครับ เจอไม่ยอมมาดูพลอยมรกต แต่จะพอจะเป็นเพชรเม็ดใหญ่ต้องผ่านชั้นก่อนว่างั้น
ยกสองครับน้ำเงินนี่หลังจากได้ยาจากผอ.เดชครับ แต่ดูต้นๆนี่ยาทำท่าจะออกฤทธิ์ครับ นี่ฟัด
เอา ดูครับ ฉีดยาแล้วได้ผลไหม
โอ้โดนหมัดอีกแล้ว ทางด้านพลอยมรกตครับ
ต้อนรับเจ๊จ่อยของเราด้วย หัวใหญ่ด้วยนะครับ มาแล้วมาแล้ว
ดูครับมวยหญิงครับ เพชรเม็ดใหม่พลอยมรกต ดันเข้าเชือกอ้าว
ยกสองนะครับ ไม่มีเดิมพันขาดกันจริงหมดยกที่สองนะฮะ มาตอนนี้ลำเรียงได้8คู่แล้วนะครับ
ค่ะ บนเวทีนี้เป็นเพชรเม็ดใหม่กับพลอยมรกตคู่2นะคะคู่3เป็นวายุน้อยสำราญเล็กคู่4เพชรพยัคฆ์หมึกดำคู่5มงคลเพชรเพชรอานนท์คู่6ให้เป็นปีโป้ เพชรมรกต คู่7 MM โทนี่ คู่8แดงน้อยธนงเดช รับทราบนะคะ นี่คือ8คู่ ที่จะทำการชกในเวลาต่อไปทุนการศึกษา มียอดเท่าไหร่ว่ากันมาเลยนะคะสำหรับคู่มวยที่เราบรรจุคู่ไปแล้วนะคะทั้ง8คู่นะคะรับทราบค่ะหัวหน้าคณะนักมวยคู่ต่อไปขึ้นมารอเลยนะคะเพราะว่าบนเวทีนี่ ยกต่อไปสุดท้ายเลยนะ วายุน้อยสำราญเล็กครับขึ้นมานั่งรอเลยครับ
เอาละครับรีบขึ้นมาครับให้ท่านผู้ชมได้ดูอย่างต่อเนื่องครับวันนี้ ม้วนเดียวจบเลยนะครับ ไม่มีขั้นจังหวะ ให้พี่น้องได้ดูกันอย่างจุใจครับ ยาวๆเลยครับ
ถือว่าเป็นช่วงต้นๆของเยาวชนรุ่นใหม่ของเราได้มีโอกาสด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมวยหญิงมวยชายแล้วค่ะ ฝึกกันไป ก่อนที่จะเข้าสู่คู่มันๆจากนี้ไปล่ะยกสุดท้ายค่ะบนเวที เพชรเม็ดใหม่แดงพลอยมรกตน้ำเงิน ยกสุดท้าย
เอาละครับยกนี้รู้กันครับมาลุ้นกันต่อครับ เพชรเม็ดใหม่ครับแดงน้ำเงินพลอยมรกตเพชรเจอพลอยพลอยเจอเพชรเพชรเจอพลอยครับดูเข่าใน แกขวางขวางเอาคอหักไปเลยครับ เตะต่อย นักชกไร้ตำราครับประเภทแบบนี้ นี่ครับ จะพาเขาไปเราก็ลงก่อนแล้วครับ
โอ้มันไม่แน่ครับยังมีเวลาครับทำได้ทำครับ
ดูกัน กอดล็อก ตีได้ไหม นี่เวลาเหลือน้อยครับ ยกสุดท้ายแล้วครับ ต้องคิดเร็วทำเร็วคิดได้ต้องออกเลยครับ เอาให้ชัดๆครับเอาให้ขาดครับ อย่าเอาพอสลัวสลัวครับ ต่อยต่อยซ้ายซ้าย เท่ เอาแล้วครับ ล้มลุกคลุกคลานครับ แต่บนหมัดนะครับตอนนี้ เขา กินเหลี่ยมกินทรงแล้วก่อนนะครับ แต่ต่อย 1-2เข้าไป นี่ครับตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาอีกทีหนึ่ง เพชรเม็ดใหม่ จากเมืองสุรินทร์ครับรอผลอย่างเป็นทางการ ขออภัยขอโทษกันครับ ท่านผู้กองทิติพลครับสุรศักดิ์ศรีครามครับอาจารย์เพียง และแล้วครับตอนสุดท้ายครับ อาจารย์ทีเด็ดสายธนูชูไปที่ เพชรเม็ดใหม่ ศิษย์อณัฐวุฒิคว้าชัยไป
ยินดีด้วยนะคะ